สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับนะ เจอกันอีกแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องขวัญหวานแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเขาเรียกว่าคลิปแนะนำไม้แล้วกันไม้หนึ่งตัวที่ยังไม่ค่อยมีคนทำคลิปออกนะครับนะ เป็นไม้ โคโลคาเซียนะครับ esculenta hilobe นะครับเนาะหรือฮิโรเบก็ได้นะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นบอนเขาเรียกว่าบอนอ่าวหูช้างอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับเนาะก็ เดี๋ยวมีลักษณะเด่นเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมกันในคลิปได้เลยครับ เหมือนเดิมครับก่อนรับชมคลิปนะครับเนาะก็ฝากพี่เพื่อนๆด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ครับไปชมกันครับ นี่นะครับ คือเจ้าโคโลคาเซีย ฮิโรเบนะครับเนาะก็มันเป็นบอนใบเขียวอีกหนึ่งตัวนะครับใบเขียวอีกหนึ่งตัวที่ ยังไม่ค่อยแพร่หลายและไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับนะ ก็ บอนตัวนี้ก็แข็งแรงมากๆนะครับ หลุดรอดจากเขาเรียกว่าพายุแล้วกัน เป็นบอนที่หลุดรอดจากพายุนะ ก็จะเห็นว่าก้านใบเขาเนี่ยจะใหญ่นะครับ จะใหญ่สูสีใหญ่มากๆเลยนะฮะก้านใบเขามาดูใกล้ๆครับ ลักษณะใบเขานี่จะออกกลมๆนะครับนะ กลมๆออกไปแนวกลมๆเลยนะครับ ร่องรอยระหว่างใบนะฮะใบเขาจะเป็นผิวเป็นขรุขระนะครับนะผิวเขาจะขรุขระใบกลมผิวขรุขระ นะครับ นี่ก็ ขอบใบก็สีเขียวนะครับ ขอบใบก็สีเขียว สีเขียวอ่อน สีเขียวกลางๆนะครับ ไม่อ่อนไม่เข้มนะประมาณนี้ฮะมีจุดตรงกลางก็มีละเลื่อนละเลื่อนนิดหน่อยนะครับนะฮะใบกลม หลังใบครับ หลังใบเขาจะ แยงเส้นใบเขานี่คือจะสีขาวนะครับนะจะสีขาวนะครับโอ้ขาวเลยแหละ เป็นบอนใบเขาจะแข็งนะครับ ใบเขาจะแข็งด้วย มีความแข็งมากๆเลยนะฮะ ใบเขาจะแข็งแล้วมีผิวขรุขระหลังใบสี ขาวเนาะ คอใบก็สี ดำ เขาเรียกว่าสีเปลือกมังคุดแล้วกันเพื่อนๆนะเพราะว่าบอนส่วนมากจะสีเปลือกมังคุดเยอะเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ก้านใบเขาก็เปลือกมังคุดทั้งหมดเลยนะครับก้านใบเขาเปลือกมังคุด อันนี้เป็นดอกนะครับเนาะอันนี้เป็นดอกโอ้นี่ต้นสมบูรณ์มากเลยครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ผสมสักอันเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะผสมไม่ได้แล้ว ไอ้ตัวนี้น่าจะได้อยู่อันใหม่ ก็ นะฮะสมบูรณ์ครับ4ดอกเลย <laughs> ดอก ต้นเดียวนะ4ดอกขออนุญาตแกะดอกดูก่อน นี่ผสมไม่ได้แล้ว นี่ก็ไม่ได้แล้วครับ นี่น่าจะยังได้อยู่ ตรงแบบตัวผู้นะข้างบนเป็นตัวผู้นะครับเนาะ ได้น่าจะได้อยู่ นะฮะมาต่อกันนะครับ หอมมากเลยนะครับดอกเขา ตัวผู้จะมีกลิ่น ดอกตัวผู้เนี่ย จะมีกลิ่นหอมนะครับเพื่อเขาเรียกว่าล่อแมลงเนาะล่อพวกแมลง มาจับผสมนะครับนะมาจับผสมแล้วเพื่อที่เขาไปหาดอกตัวเมียนะครับ ตัวผู้ดอก ไม้ผสมเกือบทุกตัวแล้วครับตัวผู้เขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ นะมา ก็นี่ไม้พวกนี้ก็เป็นเง่าเป็นหัวเหมือนกันหมดนะครับโคโลคาเซีย เขาจ่ายลูกเป็นไหลนะครับเป็นไหลหรือ runner นะฮะนะไหล runner ก็อันเดียวกันนะครับเป็นไหลเป็น runner นะครับต้นนี้หลายคนยังไม่ค่อยรู้จักและก็ข้อมูลเขาเรียกว่าข้อมูลของเขานี่ก็ยังมีน้อยอยู่นะครับผมเข้าไปหาข้อมูลก็ แทบจะไม่เจอเลยครับไฮโลเบแล้วคนทำคลิปก็ ไม่มีนะครับไม่เห็นด้วยไม่เห็นนะครับสำหรับบอนเจ้าฮิโรเบ ตัวนี้นะครับนะเป็นบอนที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งตัวนะครับความสูงของเขาเนี่ยที่ผมไปหาข้อมูลมาก็ประมาณ ถึง5 ฟุตครับประมาณ5 ฟุต1 ฟุตก็เท่ากับ12 นิ้วนะครับก็12 นิ้วคูณไป5 ฟุตประมาณนะครับเฉลี่ยโดยประมาณแล้วแต่วิธีการเลี้ยงของแต่ละคนนะครับ ช่วงระยะเวลาอายุเขา นะครับไอ้เจ้าต้นนี้นะฮะระยะเวลาอายุเขา ก็ประมาณ1 ปีกว่านะครับ1 ปีประมาณ1 ปีครึ่งนะฮะช่วงเวลาเฉลี่ยอายุเขา1 ปีครึ่ง แล้วก็ สำหรับราคาขายนะครับราคาขายต้นลูกๆของเขาเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยฮะต้นหนึ่งนะครับอยู่ที่ราคาประมาณ400-500นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าฮิโรเบ แต่เมื่อก่อนราคาเมื่อก่อนก็อยู่ประมาณต้นละสัก 3,000 ถึง 5,000 นะครับเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะถ้าเป็นเมื่อประมาณช่วงสัก 4-5 เดือนที่แล้วแต่ราคาปัจจุบันณเวลานี้ก็ประมาณสัก 400-500 นะครับราคาของเจ้าฮิโรเบตัวนี้นะครับนะ แสงแดดนะครับลักษณะความชอบของเขาก็เขาสามารถเลี้ยงได้ทั้ง เขาเรียกว่าในร่มและแสงแดดนะครับลักษณะความชอบของเขาชอบแดด 100% มากกว่านะครับชอบแดด 100% มากกว่าแต่สามารถเลี้ยงได้ทั้ง ในร่มหรือมีสแลนนะฮะตัวนี้ก็เลี้ยงได้เลี้ยงง่ายเหมือนกับไม้ทุกตัวความชอบของเขาเหมือนกันเลยครับเป็นมาชอบน้ำนะครับนะ ชอบน้ำ ชุ่มชื้นแฉะหรือเลี้ยงในน้ำสามารถเลี้ยงได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับฮิโรเบเนาะก็เป็นบอนอีกหนึ่งตัวที่ เรียกว่าเป็นไม้ลึกลับ <laughs> ก็ว่าได้นะครับลอง search หาในเขาเรียกว่าใน YouTube นะฮะเพื่อนๆลอง search หาดู แทบจะไม่มีคนทำคลิป แล้วก็ทั้งใน Google ด้วยนะครับยังไม่มีคนทำคลิปและยังไม่มีข้อมูลอะไรที่เด่นชัดชัดเจนมากๆนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ก็ ก้านใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆนะไม้ตัวนี้ ใบเขียวใบเขาเนี่ย มันจะ มีเป็นเอกลักษณ์อีกบอนอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่ผม เห็นก็คือที่จะไม่เหมือนใครอ่ะอย่างที่บอกครับ เอกลักษณ์ของเขานี่คือแบบ จะมีแบบพื้นลายขรุขระคล้ายๆ หนังจระเข้ครับคล้ายๆหนังจระเข้นะฮะมันเป็น ร่องลึกนะฮะร่องลึกสวยใบเกือบจะกลม มันก็เป็นรูปหัวใจนั่นแหละครับ ใบแต่ความหมายก็คือถ้าจะเรียกก็จะต้องเรียกว่าใบกลมนะครับเนาะ ใบกลมบอนพวกนี้เป็นบอนใบกลมเขียวไม่เข้มนะครับนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าฮิโรเบนะครับเนาะเพื่อนๆก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ผมฝากลิงก์ฝากคลิปไว้ที่เพจอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับบอนตัวนี้ เป็นไม้อีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกครับคนรู้จักน้อยนะฮะนะมันไม่ใช่ไม้กระแสด้วยนะครับไม้กระแสไม่ใช่ไม้กระแส แต่อะไรสวยครับอย่างเห็นหน้าเพื่อนๆอย่างที่บอก ความสวยของเขานี่แปลกแปลกแปลกจากบอนตัวอื่นนะฮะแปลกจากบอนตัวอื่นก็อย่างที่ร่องบอนตัวอื่นเขาจะใบเรียบนะครับ ใบเรียบส่วนมากจะใบเรียบหมดเลยนะฮะเนี่ยฮะใบเรียบใบ นี่หมดเลย แต่เจ้าต้นนี้เนี่ยจะขรุขระนะครับ ขรุขระทุกใบ น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาแหละผมว่า ไปดูของสวนอื่นๆก็เป็นนะครับนะก็เป็นลักษณะใบของเขาไม่ขรุขระ ก็ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวคลิปต่อไปนั้นเพื่อนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะทำเขาเรียกว่าวิธีการดูแลโคโลคาเซียฤดูร้อนหรือหน้าร้อนนะครับนะให้ ผ่านพ้นไปได้นะครับก็ อย่างที่ผมบอกครับปัญหาเดียวของโคโลคาเซียฤดูร้อนนะครับก็จะมีพวกเชื้อราสนิม อะไรก็มันก็จัดการได้ไม่ยากหรอกครับแต่จะเป็นเยอะแต่ว่า ปัญหาสำคัญเลยนะครับใบของเขาเนี่ยขอบใบเขาจะไหม้เยอะมากนะครับสำหรับเจ้าโคโลคาเซียที่เลี้ยงแดด 100% นะครับผมเนาะถ้าเราเลี้ยงในสแลนหรือใต้ร่มอย่างเงี้ยนะครับมีที่มีร่มเงาก็จะ ลดอุณหภูมิของแสงอาทิตย์ลงไปแล้วก็จะทำให้ใบเขาสวยงามนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับผมจะย้ำทุกคลิปนะครับโคโลคาเซียเลี้ยงในร่มใบจะสวยนะครับแต่ สีสันของเขาจะออกไม่สุดแต่ถ้าเราเลี้ยงแดดถึง 100% สีเขาจะออก เขาเรียกว่าสีเขาลักษณะเด่นของสีเขาของพันธุกรรมเขาจะออกสุดนะครับ แล้วก็ลูกจะเยอะนะครับนะแต่ข้อเสียของเขาก็คือจะโดน การเผาไหม้จากพระอาทิตย์หรือที่ผมเรียกว่าโคโลคาเซีย sunburn นั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกเอาครับอยากได้แบบไหนก็เลี้ยงเอาเลยฮะก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับนะสำหรับเจ้าโคโลคาเซียฮิโรเบ ไม้อีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมก่อนจบคลิปนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ